เขาทิ้งภรรยาเพื่อหญิงคนใหม่ที่กำลังตั้งครรภ์แต่คืนหนึ่งเขากลับพบว่าเธอยังคงอยู่ในบ้าน ดวงตาของเธอยังคงจ้องมองเขาไม่กระพริบแม้แต่น้อย เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นรอบตัว พ่อ พ่อ เงามืดคืบคลานเข้ามา และในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าไม่มีทางหนีจากอดีตได้อีกต่อไป เศรษฐีล้านเหรียญขับไล่ภรรยาออกจากบ้าน เพื่ออยู่กับคนรักที่กำลังตั้งครรภ์ เขายืนอยู่กลางห้องรับแขก เสียงฝีเท้าของภรรยาดังก้องไปทั่วโถง เธอไม่พูดอะไรอีก เพียงแค่หันหลังเดินออกไป ประตูปิดลงอย่างเงียบงัน เขาสูดลมหายใจลึก ห้องทั้งห้องกลับดูว่างเปล่า แต่เขาไม่สนใจ เพราะข้างกายเขาตอนนี้คือผู้หญิงที่เขาเลือกแล้ว เธอยิ้มให้เขามือลูบหน้าท้องเบาๆ ดวงตาของเธอเปล่งประกาย แต่หลายเดือนต่อมา เขาตื่นขึ้นมากลางดึก เสียงโทรศัพท์สั่นอยู่ข้างเตียง เขาขมวดคิ้วมองหน้าจอ ชื่อของภรรยาเก่าปรากฏขึ้น เขารับสายเสียงปลายสายสั่นเครือ เธอต้องมาเดี๋ยวนี้ หัวใจเขาเต้นแรง เกิดอะไรขึ้น เสียงฝนตกกระทบกระจกหน้าต่าง เงามืดของต้นไม้ไหวตามแรงลม เขาไม่รอคำตอบรีบคว้ากุญแจรถแล้วพุ่งออกไป ถนนเปียกชื้นรถแล่นฝ่าความมืด ทุกอย่างเงียบงันมีเพียงเสียงลมหายใจของเขาเอง ขณะที่เขาเลี้ยวเข้าซอยที่คุ้นเคย ไฟหน้ารถส่องไปยังบ้านหลังเก่า ประตูเปิดแง้มอยู่ เขาก้าวเข้าไปช้าๆ ลมหายใจเขาหนักขึ้น ห้องนั่งเล่นยังคงเหมือนเดิม แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าทำให้เขาชะงัก เขายืนนิ่ง ดวงตาเบิกกว้าง กลิ่นบางอย่างลอยคละคลุ้งในอากาศ กลิ่นบางอย่างลอยคละคลุ้งในอากาศ กลิ่นที่เขาจำได้ดี กลิ่นของดอกมะลิที่ภรรยาเก่าชอบวางไว้ในแจกันกลางโต๊ะ แต่ครั้งนี้มันปะปนกับกลิ่นอื่น กลิ่นสนิมกลิ่นอับชื้นกลิ่นที่ทำให้ขนบนต้นคอของเขาลุกชัน เขากลืนน้ำลายรู้สึกถึงเหงื่อเย็นไหลตามขมับ ไฟในบ้านสลัวเสียงหยดน้ำจากก๊อกในครัวดังเป็นจังหวะ เธออยู่ไหน เสียงเขาแหบแห้ง ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงกระดาษแผ่นหนึ่งปลิวลงจากโต๊ะ เขาก้าวไปช้าๆหัวใจเต้นแรง เขาก้มลงเก็บมันขึ้นมา ลายมือที่เขาคุ้นเคยปรากฏอยู่บนกระดาษสีเหลืองอ่อน ตอนนี้เธอรู้สึกเหมือนฉันบ้างหรือยัง มือของเขาสั่น ดวงตาไล่มองไปตามห้อง แล้วเขาก็เห็นมัน เงาเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ตรงมุมห้อง บางสิ่งกำลังจ้องมองเขาอยู่เงานั้นไม่ขยับ แต่เขารู้ว่ามีบางอย่างอยู่ตรงนั้น ดวงตาของเขาปรับเข้ากับความมืดช้าๆ เงานั้นไม่ใช่เพียงแค่เงา มันคือร่างของใครบางคน เขาหายใจถี่ขึ้นความเย็นแล่นผ่านสันหลัง ใครอยู่ตรงนั้น เงียบ มีเพียงเสียงลมหายใจแผ่วเบาที่ดังมาจากมุมนั้น เขาก้าวเข้าไปช้าๆ ปลายนิ้วเย็นเฉียบมือของเขากำกระดาษแน่น และแล้วไฟจากเสาไฟข้างนอกก็ส่องลอดเข้ามา เผยให้เห็นสิ่งที่อยู่ในความมืด หัวใจของเขาเหมือนหยุดเต้น ร่างของภรรยาเก่านั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น ดวงตากลมโตของเธอจ้องตรงมาที่เขา แต่เธอไม่กระพริบตาเลยแม้แต่น้อย ใบหน้าของเธอซีดเผือด ริมฝีปากแต่แย้มรอยยิ้มบางๆ แต่ไม่ใช่รอยยิ้มที่เขาเคยรู้จัก มือของเธอวางอยู่บนตัก และในอุ้งมือของเธอ มีบางสิ่งวางอยู่ สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกเย็นเฉียบไปทั้งร่าง เขาไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง มันคือภาพถ่ายของเขาและคนรักใหม่ ภาพที่ถูกฉีกเป็นชิ้นๆแล้วปะติดปะต่อกันใหม่ แต่ใบหน้าของผู้หญิงในภาพ มันไม่ใช่ใบหน้าของคนรักใหม่ของเขาอีกต่อไป มันคือใบหน้าของภรรยาเก่า ที่ถูกแปะทับลงไปแทน ลมหายใจของเขาติดขัด และในเสี้ยววินาทีนั้น ภรรยาเก่าของเขาก็ขยับตัว เธอขยับช้าๆ เหมือนหุ่นเชิดที่ถูกดึงให้เคลื่อนไหว ข้อต่อของเธอดูแข็งกระด้าง แต่ดวงตายังคงจับจ้องเขาไม่กระพริบ ริมฝีปากของเธอขยับขึ้นช้าๆ ราวกับกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง เขาก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงของมันชัดเจน เธอคิดถึงฉันไหม เสียงของเธอแผ่วเบา แต่แฝงไปด้วยบางสิ่งที่ทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ เขาส่ายหน้า มือของเขาสั่นเกินกว่าจะจับอะไรได้มั่น นี่มันอะไรกัน เธอเอียงศีรษะเล็กน้อย ราวกับกำลังครุ่นคิด แสงจากภายนอกกระทบใบหน้าซีดเผือดของเธอ เผยให้เห็นรอยช้ำรอบลำคอ รอยที่เหมือนถูกบีบด้วยแรงมหาศาล เขากลืนน้ำลายรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง เธอต้องการอะไรจากฉัน เธอยิ้มกว้างขึ้น ดวงตาของเธอแวววาว เธอค่อยๆยื่นมือออกมา มือที่เคยอบอุ่นบัดนี้ซีดและเย็นชืด ปลายนิ้วของเธอเกือบแตะเขา แต่ทันใดนั้น เสียงเด็กทารกร้องดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่งในบ้าน เสียงนั้นแหลมสูง เจือไปด้วยความทุกข์ทรมาน เขาสะดุ้งสุดตัว หัวใจแทบหยุดเต้น เธอยังคงจ้องเขา ริมฝีปากยังคงยิ้ม ลูกของเรากลับมาแล้ว เสียงของเธอนุ่มนวล แต่ทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ เขาหายใจไม่ออก ลำคอแห้งผาก เสียงร้องของทารกดังขึ้นเรื่อยๆ และแล้วเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าจากด้านหลัง เสียงฝีเท้านั้นหนักแน่น แต่กลับแผ่วเบาราวกับไม่ใช่ของมนุษย์ มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ หัวใจของเขากระหน่ำเต้นรัว ลมหายใจของเขาขาดห่วง เขาอยากหันไปมองแต่ร่างกายกลับแข็งทื่อ เสียงร้องของทารกยังคงดังขึ้น ก้องสะท้อนอยู่ในบ้านหลังเก่า และในที่สุด เธอก็หัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะที่ฟังดูไม่ใช่ของเธอ มันเหมือนเสียงของใครอีกคน ใครบางคนที่ไม่ควรอยู่ที่นี่ เธอค่อยๆลุกขึ้นจากมุมห้อง แต่ร่างกายของเธอไม่เคลื่อนไหวเหมือนคนปกติ เหมือนกระดูกของเธอไม่แข็งแรงอีกต่อไป เขากัดฟันแน่นพยายามถอยหลัง แต่แล้ว บางสิ่งก็คว้าไหล่ของเขาจากด้านหลัง นิ้วมือที่เย็นจัด แรงบีบที่แน่นจนรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวด เขาสะบัดตัวเต็มแรง เสียงหัวเราะของภรรยาเก่าดังขึ้นอีก ครั้งนี้มันดังก้องไปทั่วห้อง และเสียงร้องของทารก ก็เปลี่ยนไป มันไม่ใช่เสียงร้องของเด็กอีกต่อไป มันเป็นเสียงครางต่ำลึกและบิดเบี้ยว เสียงที่ทำให้เลือดในร่างของเขาเย็นเฉียบ เงามืดปรากฏขึ้นตรงมุมห้อง มันค่อยๆเคลื่อนออกมา เผยให้เห็นร่างเล็กของบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ ร่างนั้นดูเหมือนเด็กทารก แต่ดวงตากลวงโบ ผิวซีดเผือด ริมฝีปากแย้มออกจนกว้างผิดธรรมชาติ มันคลานเข้าหาเขาช้าๆ เสียงเล็บขูดกับพื้นไม้ดังแหลม เขาพยายามก้าวถอยหนี แต่ภรรยาเก่าเอื้อมมือมาจับข้อมือเขาไว้แน่น เธอยิ้มกว้างขึ้น เขาคิดถึงพ่อมาก เธอกระซิบชิดใบหูเขา เสียงนั้นเย็นยะเยือกจนทำให้ร่างกายของเขาสั่นสะท้าน และก่อนที่เขาจะทันตั้งตัว มือเล็กๆของสิ่งนั้นก็คว้าเข้าที่ข้อเท้าของเขานิ้วเล็กๆนั้นเย็นเฉียบ แต่ออกแรงบีบราวกับคีมเหล็ก เขาสะดุ้งสุดตัวพยายามสะบัดเท้าหนี แต่ยิ่งดิ้นแรงบีบยิ่งแน่นขึ้น เขาก้มลงมอง และสิ่งที่เห็นทำให้ลมหายใจเขาติดขัด เด็กทารกนั่น มันไม่ได้มีเพียงสองมือ ใต้เงามืดของร่างเล็กนั้น มีมือเล็กๆผุดขึ้นจากพื้นเกาะเกี่ยวขาของเขาเอาไว้ เหมือนเถาวัลย์ที่รัดแน่น เขาอ้าปากจะกรีดร้อง แต่เสียงของตัวเองกลับหายไป ภรรยาเก่ายังคงจ้องมองเขา รอยยิ้มของเธอยังอยู่ที่เดิม แต่ดวงตาของเธอ มันเริ่มเปลี่ยนไป ค่อยๆดำมืดราวกับหมึกที่ซึมเข้าสู่ลูกตาขาว ครอบครัวเราต้องอยู่ด้วยกัน เสียงเธอแผ่วเบา แต่อาบไปด้วยความเย็นชา เขาดิ้นรนสุดกำลัง สะบัดแขนออกจากมือของเธอ ขยับขาถอยหลังอย่างแรง แล้วในเสี้ยววินาทีนั้น มือของทารกก็ฉีกถึงผิวหนังของเขา ความเจ็บแปลบแล่นไปทั่วร่าง เลือดสีแดงสดไหลซึมออกมาช้าๆ เขากัดฟันแน่นหัวใจเต้นระรัว ปล่อยฉันไป เขากรีดร้องออกมาในที่สุด แต่สิ่งเดียวที่ได้รับกลับมา คือเสียงหัวเราะแผ่วเบาของภรรยาเก่า และเสียงกระซิบที่ดังมาจากรอบตัว เสียงของเด็กหลายคน เสียงที่กระซิบเป็นเสียงเดียวกัน พ่อ พ่อ เสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลงในเงามืด เขารู้สึกเหมือนกำลังจมลงไปในความว่างเปล่า เสียงกระซิบยังคงดังก้องอยู่รอบตัว พ่อ พ่อ เสียงนั้นไม่ใช่แค่เสียงเดียวอีกต่อไป มันดังขึ้นซ้อนทับกันมากขึ้น จนกลายเป็นเสียงกรีดร้องที่บิดเบี้ยว หัวของเขาปวดร้าว เหมือนถูกฉีกออกจากกัน เขาพยายามลืมตา แต่โลกตรงหน้ากลับบิดเบี้ยว แสงไฟจากภายนอกกลายเป็นเส้นสายสีแดงเรืองรอง เงาทะมึนก่อตัวขึ้นรอบตัวเขา ราวกับมีบางอย่างกำลังคลานออกมาจากเงามืด ร่างของภรรยาเก่า ตอนนี้บิดเบี้ยวผิดรูป ดวงตาของเธอดำสนิทจนไร้แววชีวิต ริมฝีปากยังคงแย้มยิ้ม แต่มันกว้างขึ้นเรื่อยๆ กว้างจนผิดธรรมชาติ เธอทิ้งฉันและลูกของเรา เสียงของเธอแตกพร่า เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโกรธแค้น ร่างเล็กๆที่คลานเข้าหาเขา ตอนนี้เพิ่มจำนวนมากขึ้น พวกมันคืบคลานออกจากเงามืดใต้เฟอร์นิเจอร์ ใต้โต๊ะใต้บันได พวกมันไม่มีใบหน้า แต่เสียงกระซิบยังดังต่อเนื่อง พ่อ พ่อทำไมทิ้งพวกเรา มือเล็กๆเย็นเฉียบเริ่มเอื้อมมาหาเขา คว้าจับแขนขาและลำตัว เล็บแหลมขูดลงบนผิวเนื้อ เขาพยายามดิ้นรน แต่ร่างของเขากลับหนักขึ้น เหมือนถูกถ่วงด้วยโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น เขาอ้าปากกรีดร้อง แต่แล้ว ทุกอย่างก็หยุดนิ่ง เสียงทั้งหมดดับวูบ ร่างเล็กๆเหล่านั้นหยุดเคลื่อนไหว เงามืดที่ปกคลุมทั่วห้องเหมือนแข็งค้าง ดวงตาของภรรยาเก่ายังคงจับจ้องเขา แต่เธอไม่ขยับอีกต่อไป อากาศรอบตัวเย็นลงจนเหมือนน้ำแข็ง ความเงียบงันปกคลุมทุกสิ่ง จนกระทั่ง มีเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากชั้นบนของบ้าน หนักแน่น ช้าๆ ทีละก้าว และมันกำลังเดินลงมา เสียงฝีเท้านั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แต่ละก้าวดังชัดเจน ราวกับมีบางสิ่งหนักอึ้งกำลังคืบคลานลงบันได เขากลืนน้ำลายพยายามขยับตัวแต่ขาของเขาแข็งทื่อ เงามืดยังคงโอบล้อมรอบตัว เสียงกระซิบของเหล่าลูกเงียบลง ราวกับพวกมันเองก็กำลังรอคอยบางอย่าง แล้วเขาก็เห็นมัน ร่างสูงในเงามืด มันยืนอยู่ที่บันไดขั้นสุดท้าย เงียบงัน ดวงตาของมันแดงวาวในความมืด เขาจ้องมันกลับดวงตาเบิกกว้าง หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก แต่แล้วมันก็พูดขึ้น เจ้าเลือกเส้นทางนี้เอง เสียงของมันทุ้มต่ำและเย็นเยียบ ราวกับเสียงกระซิบของความมืดมิด เขาส่ายหน้า ไม่ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉัน เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นจากภรรยาเก่า เธอเอื้อมมือมาสัมผัสใบหน้าของเขาเบาๆ ปลายนิ้วเย็นเฉียบ ทุกสิ่งที่เธอทำมันย้อนคืนมาเสมอ เธอกระซิบ เงาสูงใหญ่ขยับเข้ามาใกล้ขึ้น บ้านทั้งหลังเริ่มสั่นไหว ราวกับถูกแรงบางอย่างบีบอัด เขาพยายามกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มือเล็กๆของเด็กเหล่านั้นเริ่มดึงร่างเขาลง ลึกลงไปในเงามืด เขาดิ้นรนสุดกำลัง แต่ทุกอย่างรอบตัวกลับจมหาย เย็นยะเยือก มืดสนิท รุ่งเช้า เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งจากเพื่อนบ้านว่ามีเสียงกรีดร้องดังออกมาจากบ้านหลังเก่า เมื่อพวกเขาบุกเข้าไปข้างใน บ้านทั้งหลังเงียบงัน ไม่มีใครอยู่ ไม่มีร่องรอยของความวุ่นวาย มีเพียงห้องนั่งเล่นที่ยังคงจัดวางเหมือนเมื่อหลายเดือนก่อน ตรงกลางห้อง มีเก้าอี้ไม้เก่าๆตั้งอยู่ และบนเก้าอี้นั้น มีกระดาษแผ่นหนึ่งวางอยู่ ลายมือบรรจงเขียนข้อความสั้นๆ ครอบครัวเราต้องอยู่ด้วยกัน ไม่มีใครพบเศรษฐีคนนั้นอีกเลย บ้านหลังนั้นถูกปิดตาย แต่ในคืนที่เงียบสงัด ชาวบ้านละแวกนั้นยังคงได้ยินเสียงแผ่วเบาลอยมาตามสายลม เสียงกระซิบของเด็กน้อย พ่อ พ่อ